สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องออนไลน์แมนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนปั๊มในส่วนของหัวใจนะครับหัวใจ IG หรือปั๊มไลค์ IG นะครับซึ่งในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็จะปั๊มในส่วนของโพสต์นี้นะครับซึ่งตอนนี้มีในส่วนของผู้กดไลค์นะครับอยู่เพียงแค่1คนนะครับก็คือผมเองนะครับในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะมาลองปั๊มให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับและ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการปั๊ม ไลค์ IG กันได้เลยนะครับก็ในส่วนของวิธีปั๊มของผมนะครับผมก็จะปั๊มกับเพจตัวนี้ซึ่งเพจตัวนี้เขาก็มีในส่วนของผู้ติดตามนะครับหรือมีเพื่อนนะครับมากถึง 35,000 คนนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำการติดต่อแอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตอบแอดมินสักครู่นะครับ ปั๊มไลค์ IG ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะปั๊มเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางไว้ให้นะครับเพราะตอนนี้นะครับทางร้านของเขาเขาก็มีในส่วนของ โปรโมชั่นนะครับให้ทุกคนได้ทำการทดลองปั๊มกันแบบฟรีๆด้วยนะครับในส่วนของเพจตัวนี้เขาก็มีในส่วนของการปั๊มนะครับครบจบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพิ่มฟอลเพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียลนะครับใครสนใจอยากจะปั๊มในส่วนของโซเชียลไหนก็ลองติดต่อสอบถามแอดมินดูได้นะครับในส่วนของเพจตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเพจนะครับที่ปั๊มโดยไม่ใช้รหัสผ่านนะครับมีในส่วนของ การคืนเงินนะครับไม่ได้รับยอดนะครับและใครที่อยากจะปั๊มด้วยตัวเองนะครับก็สามารถเข้ามาในส่วนของลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับก็สามารถเข้าไปปั๊มได้ด้วยตัวเองนะครับ และที่สำคัญนะครับร้านนี้เป็นร้านที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับในส่วนของทางร้านนะครับก็มีทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับคลิปนี้ผมก็จะมาปั๊มในส่วนของคนไทยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางไว้ให้นะครับ ด้านบนเขาจะมีพวกรีวิวต่างๆก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับทางเพจเขานะครับก็มีส่วนของผู้ติดตามมากถึง 35,439 ผู้ติดตามนะครับอันนี้ก็เป็นพวกรีวิวต่างๆก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดกันได้นะครับ ด้านบนก็จะมีพวกรีวิวนะครับ ในส่วนของทางร้านนะครับก็มีในส่วนของทีมมานะครับคอย support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับใครที่อยากจะปั๊มนะครับก็ติดต่อสอบถามดูได้นะครับตอนนี้ทางเพจเขานะครับเขาก็มีในส่วนของ โปรโมชั่นนะครับให้ทุกคนได้ทำการทดลองปั๊มแบบฟรีๆด้วยนะครับก็ลองติดต่อสอบถามแอดมินดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอแอดมินตอบสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับโพสต์ของผมก็ยังไม่มีส่วนของคนกดไลค์นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาปั๊มให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโพสไลค์ IG คนไทยนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับต้องเปิดในส่วนของโพสเรานะครับเป็นสาธารณะนะครับแบ่งใช้ขั้นต่ำนะครับ30ไลค์ต่อโพสนะครับซึ่งจะเริ่มต้นอยู่ที่30ไลค์อยู่ที่ ราคาอยู่ที่49นะครับและสูงสุด 5,000 ไลค์นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับใครที่มีทุนน้อยนะครับก็ลองปั๊มในส่วนของคนต่างชาติดูได้นะครับในส่วนของคนต่างชาติถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 1,000 ไลค์เขาจะอยู่ที่ประมาณ 100-200 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าราคาไม่ได้สูงนะครับในส่วนของราคาของคนต่างชาตินะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะปั๊ม100 ไลค์นะครับราคาก็อยู่ที่119 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตอบแอดมิน สักครู่นะครับทางร้านนะครับเขาก็จะไม่ใช้ส่วนของรหัสผ่านในการปั๊มนะครับ 1,000 ไลค์100 ไลค์นะครับราคาก็อยู่ที่119 บาทนะครับในส่วนของไลค์ IG คนไทยล้วนนะครับ rate ราคาก็ตามนี้เลยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่30 ไลค์นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับว่าต้องการจะปั๊มกี่ไลค์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะปั๊มเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางไว้ให้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ QR code นะครับเราก็สามารถนำ QR code ตรงนี้นะครับไปสแกนชำระยอดได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็นำในส่วนของสลิปนะครับส่งให้แอดมินนะครับซึ่งสามารถ ชำระได้ทุกธนาคารนะครับหรือใครที่ไม่มีส่วนของบัญชีธนาคารก็สามารถชำระผ่าน TrueMoney Wallet ได้โดยที่ไม่มีส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับก็เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับหลังจากที่ได้ทำการชำระยอดให้แอดมินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ทำการชำระในส่วนของยอดนะครับให้แอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินก็จะให้เรานะครับส่งในส่วนของลิงก์นะครับที่ต้องการจะปั๊มนะครับซึ่งตรงนี้เราไปในส่วนของ3จุดไกลป้านะครับและไปในส่วนของเมนูลิงก์นะครับหลังจากที่เราได้ลิงก์มานะครับเราก็นำลิงก์ตรงนี้นะครับส่งให้แอดมินได้เลยนะครับการปั๊มนะครับของเป็นตัวนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับเพราะในส่วนของการปั๊มใช้แค่ลิงก์เท่านั้นก็สามารถปั๊มได้แล้วนะครับส่วนใครที่อยากจะปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางไว้ให้นะครับและเดี๋ยวผมนะครับจะตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับหลังจากที่แอดมินนะครับได้ทำการเริ่มปั๊มนะครับก็เริ่มปั๊มตอนเวลา 22:38 นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะใช้ส่วนของเวลามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทุกคนได้รับฟังและรับชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ นะครับแอดมินก็เริ่มปั๊มให้เรานะครับตอนเวลา 22:38 นะครับและแอดมินก็ได้ทำการส่งงานให้เรานะครับตอนเวลา 22:55 นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของ IG นะครับว่าจะ ปั๊มไลค์ในส่วนของตรงนี้ขึ้นหรือไม่นะครับก็เดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับนี่ครับจากยอดไลค์นะครับที่มี0นะครับตอนนี้ก็เพิ่มมา114ไลค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นคนไทยนะครับที่มากดไลค์ให้กับเรานะครับซึ่งใช้เวลาไม่นานเลยนะครับในส่วนของการปั๊มนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะปั๊มนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางนะครับในการติดต่อนะครับไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือไม่ก็ใต้คอมเมนต์นะครับใครที่ไม่มีทุนนะครับทางเว็บนะครับก็มีส่วนของโปรโมชั่นนะครับให้ทดลองปั๊มฟรีได้นะครับก็ลองติดต่อสอบถามแอดมินดูได้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ